สวัสดีค่ะ Enjoy มาแล้วค่ะทุกคน เสียงเป็นยังไงบ้างทุกคน เสียงโอเคไหม จะบอกว่าไม่ถึง เอ่อ คราวที่อวสานไปแล้ว ตอนนี้ใช้เอ่อ AirPods นะคะ ตอนนี้ใช้ AirPods ก็นะ เสียงอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะ พอไลฟ์ได้ แล้วก็ <laughs> วันนี้นะคะ เห็นข้างหลังไหม เห็นข้างหลังไหมหิมะตกนะคะทุกคน วันนี้หิมะตกก็เลยต้องมาไลฟ์ <laughs> มาไลฟ์ในเอ่ออะไรนะกระท่อมนะคะ กระท่อมริมทะเลอันสวยงามและหนาวเหน็บนะคะ หนาวเหน็บ จริงๆก็ไม่หนาวเท่าไหร่หรอก เพราะวันนี้ใส่เสื้อตัวหนามานะคะ วันนี้ใส่เสื้อตัวหนามา แล้วก็มีอุปกรณ์ครบเซตก็คือมีหมวกแล้วก็มีถุงมือนะคะ ก็เดินมาก็รู้สึกร้อนเลยแหละ ก็ข้างในก็จะแบบเหงื่อซกๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาไลฟ์สอนเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนเลยไม่ว่าคุณจะเป็นนักเทรดทองคำหรือคุณจะเป็นใครก็ตามที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ อยากจะศึกษาหาความรู้นะคะ เพิ่มศักยภาพ เพิ่มความสามารถมากขึ้นนะคะ เพื่อมีรายได้มากขึ้นเองก็ตาม หรือเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้มีความสามารถในการทำงานประจำนะคะ มีความเอาความสามารถที่คุณไปเรียนมาเนี่ยมาสามารถที่จะมีศักยภาพมากขึ้นในการทำงานประจำนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ฉะนั้นนะคะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เป็นข่าวดราม่าแต่เราก็จะไม่คอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราก็ได้แต่ดูนะคะ แต่แต่แต่ไลฟ์นี้ Enjoy ก็จะมาสอนให้ทุกคนได้ตระหนักรู้ว่าเฮ้ยก่อนที่คุณจะจ่ายเงินค่าสัมมนาหลักแสนหลักล้านลงไปนะ คุณจะต้องดูอะไรบ้าง หรือคุณจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ กับ topic ในวันนี้ก็คือก่อนจ่ายเงินค่าสัมมนาต้องรู้สิ่งนี้นะคะ เย้ ใครยังไม่นอน ใครยังไม่นอน ปากจะสั่นๆหน่อยนะอากาศมันจะเย็นๆนิดๆนะคะ กี่โมงแล้วที่ไทย ใครยังไม่นอนเที่ยงคืนยี่สิบนะ เมื่อวาน Enjoy Live แล้วรอบหนึ่งนะ แต่ว่า แต่ว่าไม่แบตหมดนะคะไม่แบตหมด วันนี้เอ่อไม่ชาร์จแบตเต็ม แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ล่วงไปทีนึงคือแบบไปเลยนะคะไปเลย อันนี้คือแบบว่าใช้การไม่ได้อีกเลยนะคะต้องซื้อใหม่เท่านั้นนะ ก็ช่วงนี้ก็จะไลฟ์ด้วยหูฟังไปก่อน เสียงอาจจะไม่ค่อยโอเค แต่ก็จะพยายามให้เออไม่ใช่พยายาม แต่ก็จะมาสอนทุกคนนะคะ อยู่บ่อยๆ แล้วก็มาสอนทุกคนเป็นประจำนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยตระหนักรู้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้หรือกระจ่างนะคะ ตาสว่างนะคะ ในเรื่องที่ Enjoy สอนนะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นนักเทรดนะคะ ถ้าเป็นนักเทรดเนี่ย ยิ่งเป็นนักเทรดมือใหม่ด้วยยังไม่มีความรู้ยังไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ความรู้เป็นศูนย์เลย ก็ต้องหาสิ่งหาที่เรียนรู้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้จากโซเชียลมีเดียนะคะ แบบฟรีๆที่หลายๆท่านหลายๆครูหลายๆโค้ชนะคะเขามาทำคลิปสอนไว้ก็ดีไลฟ์สอนไว้ก็ดีนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปเรียนรู้แบบนั้นได้แบบฟรีๆนะคะ หรือ ใครที่อยากจะ มีทางลัดคือแบบว่าไปเรียนทางนู้นทีเรียนช่องนู้นทีเรียนคลิปนั้นทีเรียนไลฟ์นี้ทีแล้วแบบว่ามันตีกันแล้วมันเกิดความสับสนไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายอย่างไรนะ ก็ไปหาคอร์สที่จะลงเรียนเพื่อที่จะได้รู้ step นะคะ ตามที่อาจารย์หรือครูท่านนั้นได้สอนไว้ว่า step หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ท่านนั้นนะคะ นักเทรดท่านนั้นก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ว่าเฮ้ยที่ไหนมีสอนบ้าง สถาบันไหนมีสอนบ้าง หรือครูท่านไหนโค้ชท่านไหนมีสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดทองคำบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นในไลฟ์นี้ Enjoy ก็เลยจะมาสอนนักเทรดก่อนที่จะไปจ่ายเงินค่าสัมมนาให้กับ สถาบันต่างๆนะคะ โดยเฉพาะ ค่าสัมมนาเป็นหลักแสนหลักล้านนะคะ เราจะต้องมารู้สิ่งนี้ก่อน ถ้าคุณดูไลฟ์นี้จบนะ คุณก็จะกระจ่างเลยนะคะ ปริ้งตาใสตาสว่างเลยว่าเฮ้ย ถ้าฉันหรือก่อนที่ฉันจะจ่ายเงินค่าสัมมนาอะไรไปนะคะ จริงๆอ่ะไม่ต้องถึงหลักแสนหลักล้านหรอก หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่น หลักพันเนี่ยเราก็ต้องดูแล้ว เราก็ต้องดูแล้วนะคะ แต่ยิ่งถ้าเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเราก็คงต้องแบบ ดูให้ละเอียดมากขึ้น แล้วก็ต้อง จะต้องแบบ ดูความน่าเชื่อถือของสถาบันนั้นๆ มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีความน่าเชื่อถือนะคะ ก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ ในการที่จะลงเรียนแต่ Enjoy ในไลฟ์นี้ Enjoy ไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ย คุณห้ามเรียน คุณห้ามลงคอร์สสัมมนา คุณห้ามลงนู่นนี่นั่น ไม่ได้มาบอกอย่างนั้นนะคะ การที่คุณเนี่ยลงคอร์สสัมมนาโรงเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อเพิ่มศักยภาพกับให้กับตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่า Enjoy เนี่ยก็ลงเรียนคอร์สสัมมนามาก่อน ซึ่งก็ลงเรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าการลงเรียนของจอยอะลงเรียนแบบสเปะสปะไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน คือช่วงไหนเนี่ยมีคอร์สสัมมนาอะไรนะคะ หรือทางบริษัทเนี่ยหรือเพื่อนแนะนำคอร์สสัมมนาอะไรที่ว่าดีนะคะ ก็ลงเรียนไปกับเขาลงเรียนไปกับเขานะคะ ก็เรียนคือรู้กว้างแหละ รู้กว้าง แต่ไม่รู้ลึก <laughs> เราไม่เอาจริงสักอย่างนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ เริ่มที่จะ ดึงเอาความรู้จากการที่จอยสัมมนามาหลายๆคอร์สนะคะ เริ่มจับประเด็นแล้วก็เริ่มเอามาใช้นะคะ พอเอามาใช้เอามาใช้ปุ๊บมันก็จะเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเห็นผลไปเรื่อยๆ คือการเรียนอะเรียนสัมมนาไม่ว่าคุณจะสัมมนาเป็นคอร์สใหญ่หรือคอร์สเล็ก หรือว่าคุณไปเรียนฟรีๆในในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ถ้าคุณเรียนมาแล้วได้ความรู้มาแล้ว แต่คุณไม่เอาไปใช้จริง ถ้าคุณไม่เอาไปใช้จริงเนี่ยมันจะไม่เกิดผลอะไรกับคุณเลยนะ คุณก็เสียเวลาเรียนเปล่าๆ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณเรียนมาแล้ว แล้วคุณเอาไปใช้จริงๆนะลองทำดูนะ ลองผิดลองถูกทำดู ก็ขอให้ลองทำไปก่อนนะพอทำปุ๊บเนี่ยเฮ้ย มันก็จะค่อยๆเริ่มเห็นทางเห็นทางขึ้น พอทำปุ๊บติดตรงนี้ใช่ไหมคะแต่เราก็จะมองเห็นมากขึ้นเหมือนเราเดินมัน เดินขึ้นบันไดอะค่ะ ยิ่งคุณเริ่มก้าวแรกเมื่อไหร่นะคะวิวของคุณหรือสายตาของคุณเนี่ยจะเปิดกว้างมากขึ้น เริ่มมองเห็นทางมากขึ้น ยิ่งคุณก้าว step สอง step สาม step สี่ รับรองว่า หนทางหรือมุมมองหรือสายตาของคุณเนี่ย จะค่อยๆเปิดกว้างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วยิ่งถ้าคุณก้าวจนถึงสุดของบันไดเมื่อไหร่นะคะ นั่นแหละคุณก็จะเริ่มเห็นวิวที่สวยงามมากขึ้น แล้วก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยหนทางของเป้าหมายของฉันเนี่ยมันเป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะการสัมมนาหรือการเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ยิ่งคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องยิ่งเรียนรู้ตลอดเวลา คุณต้องเอ่อขวนขวายแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ วันนี้นะคะต้องดีกว่าเมื่อวานเสมอ แล้วพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้น ไลฟ์นี้นะไลฟ์นี้นะคะ ฟังให้จบนะ ฟังให้จบนะคะ ซึ่งก่อนที่คุณจะจ่ายเงินค่าสัมมนา ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้เรื่องอะไรก็ตามนะ คุณจะต้องรู้สิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้นะคะ อย่าเพิ่งจ่ายเงินเด็ดขาด โอเคปะ โอเคนะ <laughs> โอเคนะ เออ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรก่อนที่เราจ่ายเงินค่าสัมมนานะคะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องรู้เนี่ย อันดับแรกเราต้องรู้อยู่แล้วแหละว่า เฮ้ย เราจะสัมมนาคอร์สแบบไหน ความรู้อะไรที่เราจะต้องได้ เราก็ต้องไป เอ่อ ศึกษานะคะ ไปศึกษาข้อมูลของสถาบันนั้นๆว่า เฮ้ย คอร์สเนี้ยเนี่ย ถ้าเราลงเรียนแล้วจ่ายเงินไปเท่านี้เนี่ย เราจะได้อะไรกลับมาบ้าง แล้วมันคุ้มไหม หรือว่ามันตรงประเด็นกับที่คุณเนี่ยอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมไหมนะ ถ้ามันตรงประเด็น โอเค คุณก็ยอมจ่ายไปนะ แต่ถ้าไม่นะคะ คุณก็ไปหาคอร์สใหม่ที่ ตอบโจทย์กับคุณที่ตรงกับความต้องการคุณที่คุณอยากได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในรูปของสถาบันนะ คือมันจะมีทั้งหมดสองรูปแบบนะคะ ซึ่งเป็นรูปรูปแบบของสถาบันกับรูปแบบของบุคคลธรรมดานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบของ สถาบันนะ ถ้าเป็นรูปแบบของสถาบันก็คือ สถาบันเนี่ยเขาจะจดทะเบียนเป็นบริษัทนะคะ จะจดทะเบียนเป็นบริษัท หรือเป็น academy อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาจดทะเบียนเป็นบริษัทเนี่ยเขาก็ต้องไปจดทะเบียนกับกรมพัฒน์นะคะ แล้วก็ไปจดทะเบียนกับกรมสรรพากรด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ ดำเนินธุรกิจในรูปแบบของบริษัท ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปเจอคอร์สที่ถูกใจนะคะ อยากจะลงเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองในคอร์สนั้นๆของสถาบันที่เขาเปิดมานะคะ สถาบันนั้นที่เขาเปิดคอร์สนี้มานะคะไม่ว่าจะเป็นคอร์สอะไรก็ตาม สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องขอเขานะคะก็คือหนึ่งพพสองศูนย์นะคะพพสองศูนย์ก็คือพอสำเภาพอพานแล้วก็สองศูนย์นะคะพอสำเภาพอพานแล้วก็สองศูนย์ซึ่งพอสำเภาพอพานสองศูนย์เนี่ยจะเป็นเอกสารที่บ่งบอกว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยได้จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มถูกต้องตามกฎหมายนะ อ่าเป็นไงเป็นไงถ้าเป็นรูปแบบของบริษัทเนี่ยเขามีหน้าที่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับสรรพากรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องขอเลยก็คือพพสองศูนย์นะคะเพื่อให้มั่นใจว่าเฮ้ยเขาเอาเงินเราไปแล้วเขาไปจ่ายภาษีถูกต้องนะไม่ใช่เอาเงินเราไปแล้วฮุบแล้วไม่ยอมจ่ายภาษีนะคะถ้าเกิดเขาไม่ยอมจ่ายภาษีเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่บริษัทเนี้ยจะถูกปิดกิจการลงได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราจ่ายเงินไปปุ๊บปรากฏว่า เขาฮุบนะคะฮุบกิจการหนีหายทั้งหนีสรรพากรทั้งหนีเราอย่างเงี้ยเราก็เกิดความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งแรกหรือเอกสารตัวแรกที่เราต้องขอจากบริษัทนั้นๆนะคะที่เขาเปิดคอร์สสัมมนาคอร์สที่เราจะไปลงเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งราคาสูงเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเราก็ต้องขอเอกสารค่อนข้างแน่นนิดหนึ่งนะ ก็คือพพสองศูนย์นะคะอย่าลืมไปถามเขาด้วยนะคะขอพพสองศูนย์เขาด้วยนะคะถ้าเขาไม่มีเนี่ยก็ ตระหนักคิดพิเคราะห์เอาดีๆนะคะว่าจะลงเรียนสัมมนากับเขาหรือเปล่านะทีนี้เอกสารตัวที่สองนะคะตัวที่สองที่เราจะขอนะคะยิ่ง อันนี้ก็คือถ้าเป็นคอร์สสัมมนาที่ราคาสูงอันนี้แนะนำว่าควรที่จะขอนะคะเพราะว่าเราจะได้รายละเอียดค่อนข้างเยอะของบริษัทนั้นแล้วเราสามารถที่จะเอาข้อมูลของเอกสารพวกนี้ไปตรวจสอบหรือไปเช็คได้ว่าเฮ้ยเขามีตัวตนอยู่จริงนะในระบบของสรรพากรหรือในระบบของกรมพัฒน์นะคะก็คือหนังสือบริคณห์สนธินะคะซึ่งหนังสือบริคณห์สนธิเนี่ย ถ้าเป็นบริษัทที่ บริษัทที่มีความมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะมีเล่ห์เหลี่ยมมีความที่ เปิดมาเพื่อตั้งใจจะโกงคุณเนี่ย เขาจะไม่ให้ เออ งงปะคือคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าจะ สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองว่าเฮ้ยเราจะลงเรียนสัมมนาบริษัทนี้หรือเราจะลงเรียนสัมมนาคอร์สเนี้ยของสถาบันเนี้ยเราต้องขอหนังสือบริคณห์สนธิด้วยนะคะขอพพสองศูนย์ด้วยพพสองศูนย์เนี่ยแค่ธรรมดา แค่ประตูด่านหน้าถ้าเราถ้าเขามีพพสองศูนย์โอเคก็แค่ประตูด่านหน้านะคะอย่างน้อยก็สร้างความเชื่อมั่นไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราขอหนังสือบริคณห์สนธิแล้วเขาไม่ให้นะคะเขาไม่ให้นี่อืมน่าคิดนะคะน่าคิดนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปคิดวิเคราะห์เอาเองว่าถ้าบริษัทนั้นหรือสถาบันนั้นเนี่ยเขาไม่ให้หนังสือบริคณห์สนธิไม่ให้พพสองศูนย์เนี่ยคุณจะลงเรียนสัมมนาหรือเปล่าหรือคุณจะจ่ายค่าสัมมนาให้กับเขาไหมนะคะ ทีนี้ หนังสือบริคณห์สนธิเนี่ยมันคืออะไรเป็นหนังสือที่เขาจดทะเบียนบริษัทตั้งแต่แบบแรกเริ่มเลยนะคะตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาไปจดทะเบียนบริษัทนั่นแหละ เออ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะต้องมีตัวอัปเดตด้วยนะมีตัวอัปเดตถึงอัปเดตปัจจุบันว่าปัจจุบันเนี้ย ชื่อบริษัทเนี้ยยังเป็นชื่อเดิมหรือเปล่าบางคนมีการเปลี่ยนชื่อเออบางบริษัทมีการเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะก็เอ่อหนังสือบริคณห์สนธิก็จะเปลี่ยนชื่อไปตามชื่อใหม่นะคะแล้วก็ในหนังสือบริคณห์สนธิเนี่ยก็จะมีรายชื่อของกรรมการของบริษัทนั้นด้วยเออเออจะรู้ไปทำไม <laughs> เราจะรู้ไปทำไมชื่อกรรมการเขาเป็นใครเราไม่รู้จักไม่ต้องรู้ใช่ไหมไม่ต้องรู้แต่ แต่ ชื่อของกรรมการบริษัทนั้นอะสำคัญนะคะสำคัญเพราะว่าถ้าเป็นกรรมการบริษัทที่มีชื่อเสียงนะคะที่มีชื่อเสียงในด้านดีนะคะถ้าเป็นกรรมการบริษัทที่มีชื่อเสียงในด้านดีเนี่ย เขาก็จะอยู่ในโซเชียลคือเราสามารถ search หาข้อมูลเขาได้ง่ายมากนะ search ชื่อนามสกุลไปปุ๊บเนี่ยขึ้นมาหมดเลยว่าเขาเป็นกรรมการของบริษัทอะไรบ้างนะคะเขามีเอ่อ มีโปรไฟล์ส่วนตัวอะไรไหมหรือเขามีวิกิไหมหรือเขามีอะไรบ้างไหมนะคะไป เอาเอาชื่อนามสกุลของเขาเนี่ยไป search ใน Google ได้เลยนะคะพอไป search ใน Google เนี่ยเราก็จะ รู้ข้อมูลของกรรมการท่านนั้นแต่ถ้าเกิดว่าบางท่านนะคะ หาข้อมูลไม่เจอก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่หาเจอแล้วโปรไฟล์ของกรรมการ ส่วนใหญ่ในนั้นนะคะสมมุติว่ากรรมการมีทั้งหมดห้าคนนะคะแล้วเรา search search หาชื่อหาประวัตินะคะหาดีกรีหาเครดิตของได้แค่กรรมการสามคนนะคะแล้วทั้งสามคนเนี่ยเป็นเครดิตดีหมดเลยนะคะเครดิตดีหมดเลยไม่มีประวัติเสียเลยนะคะแล้วก็เป็นกรรมการของหลายๆบริษัทแล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ๆทั้งนั้นน่าเชื่อถือทั้งนั้นนะคะแล้วก็รวมถึงมาเป็นกรรมการของบริษัทที่คุณจะลงลงสัมมนาคอร์สนั้นๆของสถาบันนั้นด้วยนะคะก็ยิ่งมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นไปอีกนอกจากภพสองสิบแล้วใช่ไหมภพสองสิบมีความน่าเชื่อถือที่ว่าเฮ้ยเขาจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับกรมสรรพากรนะเขาไม่ได้เบี้ยวภาษีนะพอเขาไม่เบี้ยวภาษีปุ๊บเนี่ย พอเขาไม่เบี้ยวภาษีปุ๊บเนี่ย เราก็มีความเชื่อมั่นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยิ่ง ชื่อกรรมการรายชื่อกรรมการของเขาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเครดิตดีนะคะอย่างน้อยสามหรือสี่ท่านยิ่งห้าท่านเลยเนี่ยยิ่งดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าแค่สามท่านโอเคก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็เออก็เพิ่มมาอีกประมาณความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นมาประมาณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มยี่สิบก็ประมาณเจ็ดสิบนะคะทีนี้พอเพิ่มขึ้นมาเจ็ดสิบแล้วเราก็ต้องดู การประกอบการของเขาระยะเวลาการประกอบการของเขาว่าเฮ้ยเขาเปิดมาตั้งแต่ปีไหนนะคะแล้วก็ถึงปัจจุบันเนี่ย ดำเนินการมากี่ปีแล้วแต่ก็ไม่เสมอไปนะเพราะบางบริษัทเนี่ยเปิดทำกิจการนะคะดำเนินการมาเป็นสิบปีก็ยังชักดาบก็มี <laughs> ก็ยังชักดาบก็มีนะคะ Enjoy เคยเห็นนะคะ Enjoy เคยเห็นคือแบบว่า ก็เห็นทำธุรกิจดำเนินธุรกิจอยู่ปกตินี่แหละก็เอ่อทำนู่นทำนี่ปกติอยู่ๆจะหายก็วืบหายไปเลยนะคะแล้วก็ชักดาบไปเลยนะคะเอาเงินลูกค้าไปเลยก็มีนะคะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ต้อง ขอเอกสารทั้งสองตัวของเขานะดูด้วยนะคะอย่างน้อยก็มีความน่าเชื่อถือไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเราก็ไปดูโปรไฟล์เดี๋ยวสมัยนี้ก็ ช่องทางโซเชียลก็เยอะนะคะเราก็ไปดูรีวิวนะคะรีวิวดูเอ่อ ในช่องทางโซเชียลนะคะว่า มีรีวิวประมาณไหน rate เท่าไหร่นะคะมีเว็บไซต์ไหมนะคะแล้วก็ search แบบใช้ชื่อบริษัทหรือชื่อคอร์สนะคะไป search ใน Google นะคะว่าเฮ้ยมี feedback ประมาณไหนดีไม่ดีนะคะทีนี้พอเรา search หาข้อมูลได้ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งด้วยนะในระยะเวลาหนึ่งซึ่งแต่ละคนเนี่ยใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันนะขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยคุณจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการที่จะ สร้างความเชื่อถือสร้างความน่าเชื่อถือกับบริษัทนั้นๆนะคะ คุณก็เออ take เวลาเนี่ยใช้เวลาสักสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อที่จะแบบเฮ้ยมั่นใจแล้วเฮ้ยสถาบันนี้ฉันจะลงเรียนแล้วเฮ้ยมั่นใจแล้วว่าเออโอเคคอร์สนี้แหละเป็นคอร์สที่ตอบตอบโจทย์ฉันแล้ว น่าเชื่อถือที่สุดแล้วแล้วก็ฉันได้ประโยชน์ที่สุดแล้วเออคุณถึงจะโอนเงินค่าสัมมนาให้กับสถาบันนั้นไปนะคะแล้วก็ไปเรียนอย่างสบายใจนะคะไม่ต้องโดนชักดาบนะคะทุกคน อ่าไม่ต้องโดนชักดาบนะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะถ้าเป็นรูปแบบของ อืมขอโทษค่ะ ถ้าเป็นรูปแบบของ บริษัทนะคะถ้าเป็นรูปแบบของบริษัทก็คือต้องขอภพสองศูนย์นะคะขอภพสองศูนย์แล้วก็หนังสือบริคณห์สนธิมาด้วยนะคะเพื่อสร้างความ น่าเชื่อถือหรือสร้างความมั่นใจเวลาที่คุณจะจ่ายเงินค่าสัมมนานั่นเองค่ะทีนี้รูปแบบที่สองก็คือในรูปแบบของบุคคลธรรมดานะคะหรือเอ่อเป็นรูปแบบของ คนที่มาสอนและเปิดคอร์สสอนให้กับคุณนะคะในช่องทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook แห่งนี้นะคะหรือช่องทางอื่นๆนะคะที่ ที่เขามาสอนฟรีๆเหมือนเหมือนช่องของ Enjoy เนี่ยค่ะ Enjoy ยังเป็นรูปแบบของบุคคลธรรมดาอยู่นะคะยังไม่จดทะเบียนบริษัทนะคะเพราะว่าต้องไปจดทะเบียนบริษัทที่ประเทศไทยนะทุกคน อ่ะ การที่คุณจะ เชื่อมั่นนะคะเชื่อถือกับบุคคลธรรมดาได้เนี่ย คือบุคคลธรรมดาเนี่ยยังไม่จดเป็นบริษัทพอไม่จดบริษัทปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มีภพสองศูนย์ไม่มีหนังสือบริคณห์สนธินะคะ แต่เขาก็จะมีหน้า <laughs> เขาก็จะมีหน้านะคะมาออกโซเชียลบ่อยๆซึ่งวิธีการที่เราจะเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือสำหรับคอร์สสัมมนาของบุคคลธรรมดาได้นั่นก็คือเอาเราไปดูคลิปหรือไปดูไลฟ์ที่เขาสอนฟรีๆอะค่ะ เขาสอนเอ่อช่องทางโซเชียลไหนคุณก็ไปดูทุกคลิปทุกไลฟ์นะคะที่เขาสอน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 มาเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็เอาสิ่งที่เขาสอนเนี่ย ไปใช้นะคะลองเอาไปทำดูนะไปทำดูว่าเฮ้ยที่เขาสอนเนี่ยมันได้ประโยชน์ประโยชน์จริงไหมนะคะที่โค้ชท่านนั้นครูท่านนั้นสอนเนี่ยเฮ้ยเอาไปทำเนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่ดีกับตัวคุณไหมถ้ามีผลลัพธ์ที่ดีนะคะแล้วเกิดประโยชน์กับคุณหรือสร้างรายได้ให้กับคุณเพิ่มมากขึ้นคุณก็เอาเงินก้อนนั้นแหละไปลงเรียนกับ โค้ชท่านนั้นครูท่านนั้นโดยที่คุณไม่ต้องแตะกระเป๋าตังค์ส่วนตัวของคุณเลยนะคะก็เอาเงินที่ได้มาใหม่เนี่ยแหละไปลงเรียนคอร์สนะคะก็เหมือนไปจ่ายค่าเทอมให้นะคะหรือหรือถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สสัมมนาที่ ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเราแค่ เอ่อเรียนนะคะเรียนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะพัฒยกระดับจิตใจนะคะยก ระดับชีวิตของตัวเองขึ้นมานะคะคุณก็ จ่ายค่าเทอมด้วยการกดไลค์กดแชร์ค่ะเย้ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Enjoy ด้วยนะคะเพื่อเป็นการจ่ายค่าเทอมให้ Enjoy นะคะ <laughs> ไม่ต้องโอนเงินให้แต่อย่างใดนะคะเพียงแต่ว่าคุณเรียนในไลฟ์ทุกไลฟ์ทุกคลิปที่ Enjoy สอนไปนะคุณก็จะได้ประโยชน์แน่นอนถ้าคุณเอาไปลงมือทำทำจริงๆนะแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำเนี่ยก็ ก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็ไม่เห็นผลอะไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเรียนแล้วฟังแล้วนะคะจบไลฟ์นี้ก็ ไปนะคะไปลงมือทำซะนะคะชีวิตคุณจะได้ดีขึ้นนะคะหรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยมาเรียนในเรื่องของการเทรดทองคำนะคะคุณก็เอาไปลองเทรดดูนะคะถ้าเทรดแล้วได้เงินค่อยมาลงเรียนแต่ถ้าเทรดแล้วยังไม่ได้เงินนะคะกดไลค์กดแชร์ไปก่อนได้นะคะไม่เสียตังค่ะจ่ายค่าเทอมแบบฟรีๆเลยนะคะเพียงแต่ว่าใช้นิ้วกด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 เท่านั้นเองนะคะยู นะนี่ก็คือเอออีกอย่างหนึ่ง สำหรับบุคคลธรรมดานะคะนอกจากที่เราจะดูไลฟ์ดูคลิปของเขาแล้วลองเอาไปทำดูว่ามันเกิดประโยชน์จริงไหมนะคะเราได้ผลลัพธ์อะไรที่ดีกับความรู้ที่ทางโค้ชสอนที่ Enjoy สอนในไลฟ์หรือเปล่าในคลิปหรือเปล่านะคะถ้าเกิดผลอะไรเนี่ย เอ่อค่อยมาจ่ายค่าเทอมใช่ปะแต่อีกเรื่องนึงก็คือเราจะต้องแบบดูเขานะคะอยู่ดูเขาศึกษาดูคลิปของเขาไปเรื่อยพอเขาลงคลิปก็ดูดูดูคือดูต้องดูเขาว่า เขาเนี่ยสามารถที่จะมาทำคลิปหรือมาทำไลฟ์เนี่ยได้นาน ประมาณหนึ่งไหมนะคะประมาณหนึ่งของแต่ละคนก็เหมือนเดิมก็คือไม่เท่ากันนะคะบางคนเอ้ยประมาณหกเดือนโอเคก็แบบน่าเชื่อถือแหละค่อยไปลงเรียนคอร์สแต่ถ้าเกิดว่าบางคนนะคะ เอ่อปีหนึ่งก็มีหรือบางคนเนี่ยดูกันสามปีสี่ปีก็มีนะคะก็มีนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยคุณจะใช้เกณฑ์ แบบไหนหรือเกณฑ์ระยะเวลาเท่าไหร่ในการตัดสินใจเชื่อมั่นโค้ชคนนั้นครูคนนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย โอเค เราชอบแล้วในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องจ่ายตังค์อ่ะ เรายังไม่มั่นใจก็กดไลค์กดแชร์ไปก่อนได้นะคะ ไม่เสียเงินนะคะ Enjoy อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ประโยชน์จากไลฟ์ Enjoy จริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยดูไลฟ์ให้จบทุกไลฟ์ อยากให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปให้จบทุกคลิปนะคะ บางไลฟ์ก็เสียงหายบ้าง <laughs> บางไลฟ์ก็เสียงหายบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ Enjoy ด้วยนะคะ คลิปอื่นก็มีคลิปสั้นก็มีโพสต์ก็มีนะคะ กดไลค์ให้ Enjoy ด้วยนะคะ และ Enjoy ก็จะมีความสุขมากๆเลย เออ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเข้ามาดูไลฟ์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ชม Enjoy ก่อนเลยว่าสวยนะคะ ถ้าคอมเมนต์ชมว่าสวยนะคะ คุณนั่นแหละก็จะมีความสุขแล้วนะคะ ในระดับแรกนะคะ จากนั้น Enjoy นะคะ ก็มีความสุขในระดับที่สอง แล้วก็ตอบคุณไปว่าขอบคุณค่ะ คุณก็จะมีความสุขเพิ่มเป็นสองเด้งเลยค่ะ นี่ก็คือวิธีการสร้างความสุขแบบง่ายๆนะ เอ่อ วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าไมค์พังนะคะ ใช้ AirPods ในการไลฟ์ก็แล้วก็มีลมแรงด้วย ไม่แน่ใจว่าเสียงลมเนี่ยจะเข้ามาแทรกเยอะไหมนะ แต่ Enjoy ก็พยายามพูดให้ดังนะคะ พยายามพูดให้มันดังดังมากขึ้นก็โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็เดี๋ยว Enjoy จะคงจะต้องถอยไมค์ใหม่ <laughs> ก็เล็งๆอยู่ เฮ้ยจะซื้อดีไหม จะซื้อดีไหม วันนี้ก็เลยเฉลยแล้วว่า ต้องซื้อแล้วแหละ เพราะว่า ไมค์ร่วงเมื่อกี้พังเลยนะคะ ต้องซื้อแล้วแหละ <laughs> ไม่ซื้อก็คือแบบจะไม่มีไมค์ใช้นะคะ โอเคนะคะ ไลฟ์นี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากความรู้ดีๆที่ Enjoy มาสอนนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเทรดทองคำได้กำไรเป็นกอบเป็นกำหรือโกยกำไรจากอากาศเป็นกอบเป็นกำนะคะ ก็ไปเรียนที่ไลฟ์ที่ Enjoy สอนฟรีๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาลงเรียนที่คอร์สนะคะ ไม่ต้องมาลงเรียนที่คอร์ส ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณ เรียนทุกไลฟ์ทุกคลิปแล้วเฮ้ย get นะคะ get idea แล้วคุณก็ สามารถที่จะเอาไปฝึกนะคะ เอาไปฝึก backtest กราฟบ่อยๆอย่างเงี้ย คุณสามารถทำได้แล้วก็โกยกำไรได้โกยเงินได้นะคะ คุณก็เอาไปเลยแบบฟรีๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยใครอยากได้ทางลัดนะคะ แบบว่าไปดูหลายๆไลฟ์ไปดูหลายๆคลิปแล้วแบบเออมันเกิดสับความสับสนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจับจุดยังไงนะคะ ก็ไปลงเรียนที่คอร์สได้นะคะ ตอนนี้ Enjoy มีคอร์ส private coaching ออนไลน์นะคะ ซึ่งวันนี้จะให้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเป็นวันสุดท้ายแล้วจากราคาปกติ สามพัน เอ้ย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวราคาจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ Enjoy ก็จะมีคอร์สใหม่เข้ามานะคะ เข้ามาเพิ่มเพราะว่าสอนคอร์สเก่าไปแบบ ไปนานๆแล้วมันจะเบื่อ <laughs> สอนคอร์สเก่าไปนานๆแล้วมันจะเบื่อก็เลยแบบว่าเออเออเปลี่ยนคอร์สบ้างดีกว่านะคะ เปลี่ยนคอร์สบ้างมันจะได้แบบว่าฝึกสมองตัวเองด้วยว่าเฮ้ยเออคอร์สนี้สอนเรื่องนี้คอร์สนี้สอนเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พัฒนา skill ความรู้ในด้านนั้นๆไปด้วยนะคะทำให้ Enjoy เนี่ยมีความสามารถมากขึ้นนะคะ ความรู้เนี่ยมีการแบบว่าทบทวนมากขึ้น แล้วก็หาความรู้ใหม่ๆอ่ะมาเสริมมาเติมตลอดเวลาทำให้ Enjoy เนี่ยพัฒนาตัวเองแล้วก็มีความศักยภาพมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคนเรานะคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะ ถ้าคุณมีศักยภาพมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ เงินจะมาหาคนที่มีความสามารถอย่างคุณค่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่า ชอบไลฟ์นี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ที่ต้องมองพื้นเพราะอะไรปะพื้นมันเป็นน้ำแข็ง แล้วถ้าเกิดว่าพลาดนิดเดียวคืออาจจะแบบหงายหลัง <laughs> หงายหลังตุ่มเลย แล้วก็มีพาเลทนะคะ พาเลทนี่ฟาดหัวได้เนาะอ่ะโอเคนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์ไลฟ์ของ Enjoy นะคะ แล้วก็ติดตามทุกไลฟ์ทุกคลิปเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Enjoy ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ก็หวังว่าไลฟ์นี้จะมีประโยชน์กับทุกคนที่กำลังมองหาคอร์สสัมมนา แล้วก็ต้องจ่ายเงินไม่ว่าเงินคุณเนี่ยจะเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ มันก็สำคัญกับคุณทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนมากหรือจำนวนน้อยนะคะ มันสำคัญกับคุณหมดนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าจ่ายเงินออกไปแล้ว คุณได้ความคุ้มค่ากลับมาหรือเปล่า ถ้าได้ความคุ้มค่ากลับมาโอเค คุณก็จ่ายมันไปซะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มค่าหรือโดนชักดาบนะคะ อย่างที่เป็นข่าวก็ระมัดระวังให้ดีๆ แล้วก็เอาความรู้ในไลฟ์นี้นะคะ ไปเอ่อไปใช้นะคะ เพื่อ ดูเช็คความน่าเชื่อถือของสถาบันนั้นๆ ของโค้ชของครูนั้นๆนะคะ ท่านหรือคุณเนี่ย เอ่อคุณเนี่ยก็จะได้ไม่เสียเงินฟรีหรือโดนชักดาบนั่นเองนะคะ โอเค ไลฟ์นี้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ